สวัสดีครับผมก็มาเล่นเกม Team Fortress นะฮะ Team Fortress สอง อ่า Team Fortress หนึ่งนี่ผมยังไม่เคยเล่นเลยว่าเป็นไงนะ ก็ <coughs> เป็นโหลดเป็นเกมฟรีนะฮะ โหลดได้ผ่าน Steam เลยนะ อ่า ก็เป็นคนเกมที่ฮิตมาก นะครับผมก็เดี๋ยวจะทิ้ง ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม ก็เดี๋ยวเราไปลองเล่นกันเลยดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ ก็ Play Co-op นี่ยังไม่รู้ว่าเป็นไงนะ เพราะว่าก็เพิ่งโหลดมาเหมือนกัน เดี๋ยวเราก็ เดี๋ยวเราไปหาเข้าหาเซิร์ฟกันเลยดีกว่า ก็ค้น <coughs> ค้นหาเซิร์ฟนะ ก็พยายามค้นหาเซิร์ฟไทยนะ เนี่ยเซิร์ฟที่มันมี นี่นะ ความเลยเนี่ย เนี่ยคือ ping นะฮะ ก็คือเลือกที่เป็น ping น้อยๆ แต่ว่าที่ ping น้อยๆนี่ก็ คนก็ไม่ค่อยจะมีเลย นะ ก็มาเล่นกันดูได้นะฮะ ผ่าน Steam โหลดฟรีก็ลอง เดี๋ยวเข้าเซิร์ฟนี้ดีกว่าฮะ ก็เป็นเกมที่โหลดฟรีนะ ไม่ต้องซื้อ ไม่ต้องเสียตังค์ซื้อ เกม มีให้เลือกหลายอาชีพนะ มีทั้ง spy หรือว่าปืนกลหนัก หรือว่าเป็นหมอ หรือว่าเป็นแบบ ที่ซ่อมอะไรนะ ผู้แบบอ่าผลิตปืนอะไรเออผมก็เพิ่งเล่นนั่นแหละ เออไม่ค่อยรู้เหมือนกัน มีไม้เบสบอลมั่งอะไรกันนะ นะ ก็เดี๋ยว ไปชมกันในเกมดีกว่าว่าเป็นยังไงนะ ตอนนี้เราโหลดก่อน สวัสดีครับ ก็มาแล้ว อ่า ก็เมื่อกี้ก็โหลดนะ แล้วก็เลือกอาชีพเลย อันนี้ก็เป็น นักวิ่งนะ เอ่อ วิ่งใช้ไม้เบสบอล เนี่ยก็ อาร์ พี จี มั้งเนี่ย ส่วนนี้ก็เป็นไฟนะ หน่วยเครื่องพ่นไฟ คือระเบิด หน่วยระเบิด อันนี้ก็เป็นตัวที่ผมชอบเหมือนกันแหละ ปืนกลร้อยนัด เลือดเยอะเหมือนกัน นี่นะ ก็คือ เอ่อ แบบทำเป็นเครื่องเพิ่มเลือด หรือว่าเครื่องที่เพิ่มกระสุน แล้วก็ เอ่อ สามารถทำป้อมปืนได้ ส่วนตัวนี้ เอ่อ เป็นหมอ นะ ไว้ฮิวเพื่อนนะ ส่วนฮิวตัวเองนี่ยังไม่รู้ว่าเป็นไง สไนแน่นอนนะ ส่วนตัวนี้ก็คือมีนะ เอ่อ ความสามารถหลายอย่างก็คือ หายตัวได้ แล้วก็ปลอมตัวเป็นฝ่ายตรงข้ามได้นะฮะ ก็เดี๋ยวเรา ก็จะมาเล่นตัวไฟดีกว่า อะ อะไรเนี่ย โอ้ย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวมาแป๊บ อ่ะครับ กลับมาแล้ว ก็รู้สึก เอ่อ แหลกๆหน่อยนะ มันเป็นอะไร เอาไป เราจะไปฆ่ามันดีกว่า เราหยิบไฟแล้ว อีพ่นไฟ อ่ะ ตูช ทำไมมันยืนนิ่งเนี่ย มันเป็นบอทเหรอ นี่คืออะไรอ่ะ อุ้ย โอ้ยตายเลย โอ้โดน sniper ยิง มาเลย เดี๋ยวเรารู้เลย แหลกจังเลย เฮ้ย แอบแอบแอบ ตาย ไป เราไปฆ่ามันกัน เฮ้ย หลบหลบหลบ ถือขวาน ตัดต้นไม้ โอ้โห ต้นไม้เสียงเป็นเหล็ก โอเค เออหลบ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  เอาห้ามเข้า โอ้โห แล้วเราจะข้ามยังไง อุ้ย โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวโดน โดน เราเปลี่ยนเป็นตัว เอ่อ sniper บ้างดีกว่า บอกล่วงล่วง โอ้ my god ไปนะ ยิงแม่งดีกว่า โอ้ย เฮ้ย ออกดิ โอ้ทีเดียวครับ ทีเดียวจอด คือเราจะชาร์จเอาไว้นะ ยิ่งชาร์จยิ่งแรงนะ เกมนี้ ขโมยบน โอ้ยโอ้ย ไม่โดน เป็นอะไรอะ วาย ฝีมือเรา ขั้นเทพแล้ว โอ้โห ตกน้ำ อะไรเนี่ย เป็นไรอะ อ๋อ อย่าวิ่ง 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 ไอ้หนู มันเป็นบอทหรือไงวะเนี่ย ก็มาเล่นตอน ช่วงตี เฮ้ย ไฟ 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 <laughs> ทางเข้าอยู่ทางไหนแล้วเนี่ย มาปืนพกด้วย ปืนพก เดี๋ยวหาทางเข้าก่อน ไม่รู้ทางเข้าอยู่ตรงไหน อ๋อ เจอแล้ว เจอทางเข้าแล้ว ไปไปขึ้นขึ้น โอ้ย อ้าว เอารีบหนีบตายห่าเลย เปลี่ยนอาชีพดีกว่า เป็นอะไรดีวะ เออเรามัน Spy เห็นดีกว่า นะครับ กดเลขสี่เพื่อปลอมแปลงเป็น อาชีพพวกมัน ทำไมมันทำอะไรกันอะ โอ้ยเพิ่งดิ โอ้ยขึ้นนี่ อ๋อ ถ้าเราจะขึ้นเราก็ต้องกดปุ่มก่อนนะฮะ เฮ้ย รีบหนีบ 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 โอเค หายตัว ชืบ รีบไม่มีใครเลยฮะ อย่าเพิ่งชะล่าใจไป คืออะไรอ่ะ เอ้ยเอ้ยเอ้ย มันบินไปไหนอะ อะไรล่ะเนี่ย อุ้ยจ้า เฮ้ยลื่นลื่นโอ้โหเก่งเก่ง เออตายเลย เปลี่ยนชีพดีกว่า เราต้องเป็นไอ้นี่เอ้า อันนี้นะเป็นเออเราจะให้ดูได้ว่า ว่าทำยังไงกัน กดปุ่มนะ เอ้ยติดลิฟต์ติดลิฟต์ติด ไปหนึ่งกดไปแบบ โอเคเราอย่าไปยืนข้าง เอ้าติดอีกแล้วอือหือไปหนึ่งปรับ ยืดติดไหมโอเคไม่ติดนะ นี่คือตั้งป้อมปืนไปหนึ่ง ผมต้องออกไปวางข้างนอกมั้งคิดว่านะฮะ โอเควางตรงนี้ได้ เฮ้ยผมดัน โอ้ดันกดผิดอัน นี่คืออะไร โอ้ผมเลือกผิดอันเลย ความจริงผมต้อง กดเลขสองก่อน โอ้ย ต้องลงไปเอา เกาะนะ ไม่ขึ้น อืมไม่โดนไม่โดน เอามันอีกแล้ว เอ้ย อ๋อ อ๋อติดติด ติดอ่ะติดอ่ะไปหนึ่งไปหนึ่งครับท่านผู้ชม ไปหนึ่ง โอ๊ยตายเลยเป็นไงล่ะ อืม ติดอีกแล้ว แป๊บนึงผมต้องไปยืนข้างบนนี้คิดว่านะ อ่ะลองยืนบนนี้ดูดิ แม่งก็ยังไอ้นี่วิโอ้ย เยส โอเคได้ละ เราต้องวางเครื่องนี้ก่อนนะเพื่อแบบ ก็แหลกๆนิดๆนะฮะ คอมไม่ค่อยดี เอ่อ มาแล้วรอเครื่องให้เสร็จ โอ้โหโอเคลูกกระสุนไปลูกกระสุนออกมา โอเค แล้วก็ ทำการ เอ่ออัปเกรดเครื่อง โอเค นี่ก็คือจะเพิ่มยาเข้ามาด้วยนะ นี่คืออาวุธ อ๋อคิดว่าเอ่ออันนี้เมื่อกี้คือแค่เพิ่มพวก เชื้ออาวุธนะ เอ้ยไม่ใช่ เออนั่นใช่ใช่แล้วก็ขั้นที่สองก็คือเป็นยานะ อ่ะเร็วๆหน่อย เดี๋ยวจะเอาป้อมไปวางข้างนอกกัน ตามจริงทำไมผมต้องขึ้นมาด้วยเนี่ย ตามจริงผมไม่ต้องขึ้นมาก็ได้เนี่ยข้างล่างก็มีเออลืมเลย โอเค ข้างล่างมันมีกล่องยาแล้วผมไม่ต้องขึ้นมาก็ได้น่ะโอเคนะเป็นปืนแล้ว เดี๋ยวเราจะอัปเกรดให้เยอะกว่านี้อีก โอเคเราใกล้จะสิ้นสุดกันแล้วนะ อ่าเราแป๊บหนึ่ง โอเค ที่จะที่ขวาเฮ้ยเฮ้ย อ้า พังเหรอ ปาซบจะดีโอเคงั้นเราเปลี่ยนเป็นตัวนี้ <laughs> เราเป็นตัวนี้ดีกว่า ตัววิ่งไววิ่งไวมากถือไม้เป็นบอล โอเคปัง ไปตีเขาดีกว่า โอเคพวกเรานี่หว่าลืมไป พวกเราชุดสีฟ้า อู้ว้าวเหยียบกล้วยโอ้ยเหยียบกล้วยโอ้ยลืมลืมลืม โอเค ไอ้พวกนี้มันเป็นบอทกันหรือไงเนี่ยผมก็งงกัน เออจมน้ำจมน้ำ เออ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  เออสงสัยเราต้องเปลี่ยนอาชีพแล้วฮะ เราเป็น ตายซะ จมน้ำตาย เออ ตัวระเบิดกัน เฮ้ย โอ้ กว่าจะระเบิดจะทันไหมเนี่ย <laughs> เอาไป อุ้ย ขี้แตก เอาสองแล้ว อ๋อ กดไปแล้วก็คือระเบิดเวลานะครับ เนี่ย แล้วก็คลิกขวา ปูม เราคลิกเยอะๆก่อน อ๋อ ปลดล็อกอะ ปลดล็อกชีวิต ปูม เฮ้ย เราโดนยิง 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 เออ หลบหน่อย เราโดนยิง เรียกว่าเราโดนระเบิดตัวเองแน่นอนเลย โอ้ย ตก โอ้โห ฮะ เปลี่ยนอาชีพก่อน เอ้ย เราตัวสีแดงมั่ง ตัวสีฟ้าเยอะแล้ว โอเค เราเป็นหน่วยนี้ดีกว่า อาร์ พี จี เปิดประตูหน่อยครับ ไปไปไปฆ่ากัน นี่เหรอ มาเลย ดูมัน ดูมัน ดูมันทำเท่ โอ้โห อ่า อ่า มาดิ มาดิ เพื่อนไปไหนแล้วอ่ะ เอาเข้าไม่ได้ด้วย เฮ้ยเอามาเรา โอ้ มันยืนล่อเราเลย โอ้ จริงออกมาดิ โถ โถ ไม่กล้า เอาเพื่อนมันตายไปซะ อ๋อ เอื้อ เพื่อนแกะนายขี้แตกแล้ว อ่ะก็เกมนี้ไม่มีอะไรมากฮะก็ยิงยิงกัน เหมือนทั่วๆไปนะ แนวเนตแมปหรือบอมแมทเอ้ยบอมแมทบอมแมทไม่น่าจะมีนะคิดว่านะฮะ แล้วเพื่อนมันยิงจากไหน ตรงไหนยิงจากไหน นั่นไงนั่นไง เฮ้ยอาจารย์โอ้ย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 กำ โอ้ย ตาย โอเคนะครับก็ ก็ก็แนวนี้นะฮะอ่าครับก็สำหรับวันนี้ไปกันก่อนครับโชคดีครับค่อยเจอกันใหม่ ขอบคุณครับ